Raindrop on the blacktop, heart stop feeling like a robot.
สวัสดีครับ ขอต้อนรับเข้าสู่ InScents Channel นะครับ วันนี้นะครับเราจะมารีวิวน้ำหอมในวันพุธสุด dark กันนะครับ ซึ่งในคอนเซปต์ของวันพุธสุด dark เนี่ย จะเป็นน้ำหอมที่มีลักษณะกลิ่นที่เป็นกลิ่นแนว dark dark แนวเพลย์บอยนะครับ แนวเป็นกลิ่นที่แบบว่าใช้งานแบบ ค่อนข้างจะยังไงดีอะไปในทางเฉพาะทางนิดนึงนะครับ อาจจะมีกลิ่นพวกหนังยาสูบนะครับ แล้วก็พวกเอ่ออะไรที่มันดูจะแรงๆนะครับ แล้วก็จะเป็นกลิ่นที่ออกเน้นความเท่ สำหรับตัววันพุธนะครับ ก็จะเป็นน้ำหอมสาย dark ที่หลายๆคนเนี่ยอาจจะไม่ได้พูดถึงกันมากนักนะครับ แต่ว่าเป็นอะไรที่ถ้าใช้จริงๆแล้วน้ำหอมพวกนี้เนี่ยจะให้ความเท่มากๆ แม้จะดูเป็น bad boy นิดๆนะ สำหรับวันนี้นะครับตัวแรกที่นำมารีวิวเป็นตัวที่ผมเก็บเอาไว้นะนานแล้วพอสมควรเลย ก็คือตัวนี้นะครับ CH Men Prive จาก Carolina Herrera ครับ CH Men Prive จาก Carolina Herrera นะครับตัวนี้เนี่ยเป็นตัวที่ ออกมาแล้วแบบว่ามีชื่อเสียงมากๆเลยนะครับ ก็ค่อนข้างจะขายดีเลยทีเดียว แล้วก็ discontinue ไปแล้วนะครับ แต่ว่าถ้าเกิดว่าเราไปเช็คข้อมูลจากเว็บไซต์ของ carolina herrera dot com เนี่ย เราจะพบว่าตัวนี้นะครับมันบอกว่า back in stock soon นะ ซึ่งก็ลุ้นกันนะครับว่าเขาจะกลับมาทำอีกหรือเปล่านะสำหรับตัวนี้นะ CH Men Prive นะ การออกแบบขวดนะครับก็ออกแบบมาค่อนข้างแบบเท่เลยทีเดียวนะครับ ก็ดูรู้เลยนะครับว่าเป็นขวดที่เลียนแบบมาจากขวดวิสกี้ซึ่งแบบประเทศทางยุโรปเหนือเขาใช้กันนะ พวกรัสเซีย พวกอ่าเยอรมันอะไรพวกนี้เขาจะใช้แบบว่าขวดแบบนี้นะครับ ก็จะมีฝาเปิดอย่างนี้ด้วยนะ ฝาก็จะเป็นฝาลักษณะเป็นข้อต่ออย่างนี้นะครับ เปิดปิดได้แบบนี้นะครับ ออกวางจำหน่ายครั้งแรกนะครับในปี สองพันสิบห้า นะครับ ในรูปแบบของ Eau de Toilette มีทั้งหมด สอง ขนาดด้วยกัน ก็คือ ห้าสิบมิลลิลิตร แล้วก็ หนึ่งร้อยมิลลิลิตร ครับ คอนเซปต์นะครับเป็นน้ำหอม Oriental Woody Leather Rich and Luxury นะครับ คือชื่อเน้นๆเลยครับว่าเป็นน้ำหอมที่เป็น Leather ก็คือเป็นหนังนั่นเองนะ Top Note นะครับเป็น Grapefruit นะครับ Pomelo หรือว่าส้มโอนะครับ แล้วก็วิสกี้ Middle Note นะครับเป็น Lavender นะครับ Sage Red Thyme นะครับหรือว่าไอใบไทม์ที่ใช้แบบหมักเนื้ออ่าแต่เป็นสีแดงนะครับ แล้วก็มี cardamom หรือว่ากระวานเขียวนะครับ ส่วน Base Note เนี่ยจะเป็น Leather ครับหรือว่าหนังนะครับ Benzoin นะครับเป็นกำยานชนิดหนึ่งนะ แล้วก็มี tonka bean และ woodsy note นะครับ ซึ่งก็จะเป็นลักษณะของโน้ตที่เป็นไม้อะนะครับ ไม้สังเคราะห์นิดหนึ่ง กลิ่นเปิดจะเป็นอย่างไรนั้นเดี๋ยววันนี้เราลองมาดูด้วยกันเลย กลิ่นเปิดปุ๊บเนี่ย ดมปั๊บนี่ได้กลิ่นวิสกี้ค่อนข้างแรงเลยนะครับ เป็นกลิ่นวิสกี้ที่มาพร้อมกับเกรปฟรุตซึ่งสดใสมากๆนะ กลิ่นในช่วงนี้นะครับเป็นกลิ่นที่ออกแนวเป็นกลิ่นที่เป็นวิสกี้เกรปฟรุตนะครับ ตบมาด้วย cardamom และหนังอย่างรวดเร็วนะครับ แล้ว projection ของหนังในค่อนข้างรุนแรง คือเราจะได้กลิ่นหนังที่ค่อนข้างชัดและคมตั้งแต่โน้ตแรกที่เราฉีดเลยทีเดียว นะครับ แล้วก็มีความเป็นสมุนไพรบางๆนะ เหมือนจะมีความแบบ หวานเบาๆนะครับ แต่ว่าช่วงแรกเนี่ยไม่ค่อยหวานเท่าไหร่นะ มันจะออกเป็นกลิ่นที่ออกแนวเย็นซ่าๆนะครับ แล้วก็มีหนังเป็นตัวนำนะ ตามมาด้วยกลิ่นที่เป็น woody แล้วก็มี tonka bean เบาๆ ในช่วงนี้นะครับ ผ่านไปประมาณสัก สิบ นาทีเนี่ย กลิ่นที่มันเด่นๆออกมามันจะกลายเป็นกลิ่นที่เป็นหนัง แล้วก็ความหวานจะมีมากขึ้นนิดนึงนะ แล้วก็จะมีกลิ่นที่เป็นแบบลาเวนเดอร์และสมุนไพรเบาๆนะครับ คือกลิ่นช่วงนี้จะบอกว่าช่วงแรกๆเนี่ยมันจะให้ความรู้สึก dusty นิดๆด้วยนะ คือมันจะออกแนวเป็นเหมือนเป็นฝุ่นๆแห้งๆนิดนึงด้วยสำหรับกลิ่นเปิดในช่วงแรกนะครับ อืม กลิ่นพอ stable แล้วนะครับ ในช่วงแรกจะเป็นหนังที่มีความแบบ อ่า หนังที่มีความคมชัดนะ แล้วก็จะมีสมุนไพรนิดนึงนะ เป็นลักษณะของความ soft spicy นะ คือเป็นหนังที่ดมง่ายดมสบาย แล้วก็ดูแบบหรูหรามีระดับมากเลยทีเดียวนะครับสำหรับโน้ตเปิดในโน้ตแรกๆเนาะ ผ่านไปสักประมาณ สามสิบ นาทีนะครับ หรือบางคนเนี่ยอาจจะเป็น หนึ่ง ชั่วโมงนะ มันจะเข้าสู่อีกโหมดนะครับ ที่เขาเรียกว่า Beast Mode Beast Mode ตรงนี้เนี่ยคือเป็นอะไรที่แบบว่า ถ้าคนที่ไม่ชอบน้ำหอมสายหวานนี่จะรู้สึกแบบช็อกได้นิดนึงนะ เนื่องจากว่ากลิ่นของเขาเนี่ยจะหวานมากและเป็นความหวานที่แบบว่าหวานเข้มข้นเลย แต่หนังก็ยังคงจะเป็นหนังเหมือนเดิม ความ musky ของเขาก็เยอะมากเลยนะครับ คือมันจะออกแนวแบบทั้งมีความหวานความเซ็กซี่ ความซาบซ่า ความ dark ความแบบ รู้สึกถึงความเป็นอะไรที่ดูกลิ่นเกรี้ยวกราดฉวัดเฉวียนเพลย์บอยนิดนึงนะ ก็เป็นอะไรที่ค่อนข้างจะ อืม ให้ความรู้สึกเหมือนกับ อ่า มีกลิ่นของใบยาสูบหน่อยๆด้วยนะครับ แต่ว่ามันไม่มีกลิ่นใบยาสูบนะ อาจจะเป็นกลิ่นที่เป็น sage กับไทม์นะ ที่มันออกมานะ เป็นลักษณะของใบไม้อะครับ เป็นใบไม้ที่ออกเป็นใบไม้สักๆเขียวๆ แล้วก็มีความแห้งๆ เหมือนใบไม้แห้งเนาะ ออกมานะครับในช่วงนี้นะ Beast Mode ตรงนี้นะครับ สามารถเกิดขึ้นได้เมื่อคุณออกแดดด้วยนะ คือยิ่งออกแดดเนี่ยกลิ่นตรงนี้ยิ่งแรงยิ่งชัดนะครับ แล้วก็ค่อนข้างจะกระจายตัวไกลมากๆเลย สำหรับคะแนนกลิ่นนะครับ ผมให้คะแนนอยู่ที่ประมาณ สี่จุดห้า นะ ก็คือเป็นกลิ่นที่ผมชอบ ค่อนข้างชอบเลยชอบมากๆนะครับ กลิ่นมีความเท่ มีความหนังชัดมาก แล้วก็มีความดมสบายนะ คือหนังชัดจริงแต่เป็นหนังที่มีความดมสบายดูหรูหราดูแบบ ไม่ใช่หนังที่ใช้ยากหรือซับซ้อนอะไรมากมายนะครับ แต่ว่าที่หักไป ศูนย์จุดห้า คะแนนเนื่องจากว่ากลิ่นเนี้ยเป็นกลิ่นที่ไม่มีความทางการเลย คือเป็นกลิ่นที่ดูหรูหราจริง ดูหนังจริงนะ แต่กลิ่นมันออกแนวเพลย์บอย ออกแนวแบบเหมือนจะไปเที่ยวกลางคืนมากกว่านะ กลิ่นเนี้ยเป็นกลิ่นที่ค่อนข้างจะแบบ ไม่มีความทางการเท่าไหร่ แล้วก็อีกอย่างหนึ่งเนี่ย ในช่วง Beast Mode หรือว่าช่วงที่ออกแดด หรือว่าช่วงที่เราฉีดผิดที่ผิดทางเนี่ย กลิ่นของเขาจะมีกลิ่นบางอย่างที่ทำให้รู้สึกเหนอะหนะได้ เช่น เวลาฉีดตามข้อพับนะครับ หรือว่าเวลาฉีดตามเสื้อผ้าแล้วเราออกไป กลางแดดแล้วมันร้อนเนี่ยกลิ่นที่หวานจัดๆที่ออกมานะครับทำให้รู้สึกว่ามันเหมือนจะเหนอะหนะนิดนึงนะแต่ว่าตัวน้ำหอมไม่ได้เหนอะหนะนะแต่ว่ากลิ่นมันจะรู้สึกเหมือนแบบเรากำลังเอาน้ำตาลหรือของหวานเข้าไปตากแดดอะแล้วเหงื่อออกอะคือกลิ่นเนี้ยก็เลยไม่ค่อยเหมาะกับเหงื่อเท่าไหร่คือผมไม่ค่อยชอบกลิ่นกลางแดดของตัวนี้เท่าไหร่อะนะแต่ถ้าเกิดว่าฉีดประมาณช่วงคอนะครับช่วงหลังเนี่ยตรงนี้ในกลิ่นก็ออกค่อนข้างดีคือจะเป็นกลิ่นที่ออกแนวเย็นๆเป็นหนังนะครับหรูๆเลยทีเดียวแค่อย่าไปฉีดตรงแบบว่าข้อพับอะไรอย่างนี้ก็พอแล้วนะครับเพราะฉะนั้นตรงนี้เนี่ยกลิ่นเนี่ยก็เลยถือว่ายัง perfect ไม่สมบูรณ์สักเท่าไหร่นะตรงนี้ก็เลยให้อยู่ที่ สี่จุดห้า ซึ่งก็เป็นคะแนนที่ค่อนข้างสูงนะคือเป็นคะแนนที่ผมรู้สึกว่าเป็นกลิ่นที่ผมชอบเลยแหละคือชอบถึงขั้นเกือบจะรักเลยแต่ว่ามันจะมีบางจุดเท่านั้นเองที่รู้สึกว่าน่าจะต้องระวังในการฉีดนิดนึงนะครับความ versatile นะครับหรือว่าโอกาสการใช้งานตรงนี้เนี่ยออฟฟิศพอได้ในช่วงแรกๆนะครับแต่ให้ฉีดบางๆเบาๆเลยอ่ะอย่าฉีดแรงนะครับเพราะว่ากลิ่นค่อนข้างยั่วยวนแล้วก็ค่อนข้างมีความหนักมีความ strong มากๆนะครับก็อยู่ในออฟฟิศเนี่ยระวังนิดนึง นะครับกลางคืนเนี่ยได้เลยนะครับก็เป็นกลิ่นที่ใช้งานกลางคืนได้อย่างดีนะเที่ยวกลางคืนไปเดทได้นะครับเดทนี่ได้เลยเพราะว่าเป็นกลิ่นที่ให้ความยั่วยวนให้ความดึงดูดมากๆ casual ก็พอได้ครับแต่คือมันใช้งานแล้วมันจะใช้งานยากนิดนึงคือมันเหมือนกับใช้งานในโอกาสที่เป็นทางการมากๆไม่ได้แล้วก็ใช้งานที่เป็นโอกาสที่แบบเออเป็นสปอร์ตไม่ได้คือใช้ออกกำลังกายใช้แบบว่าเข้ายิมหรือว่าใช้ไปแบบว่าชิลๆตามที่ที่อากาศร้อนจัดเกินไปอะไรประมาณนี้กลิ่นจะไม่ค่อยโอเคเท่าไหร่เพราะฉะนั้นเนี่ยความ versatile เลยให้อยู่ที่สี่ครับก็คือยังขาดในเรื่องของ การแบบว่าใช้งานประจำวันคือมันต้องเลือกใช้นิดนึงครับตัวนี้ใช้ประจำวันเป็นแบบน้ำหอมทุกวันเลยก็ไม่ได้เหมือนกันแล้วบางคนน่ะที่ไม่ชอบน้ำหอมหวานนะตัวนี้เนี่ยพอกลิ่นมันเริ่มเปิดหวานเนี่ยประมาณช่วงสามสิบนาทีหลังจากนั้นน่ะมันจะรู้สึกอาจจะเลี่ยนได้นะครับก็อาจจะแบบว่ารู้สึกว่าเออไม่ค่อย work สักเท่าไหร่เนาะ performance นะครับให้อยู่ที่ สามจุดห้า ดาวนะครับมีการกระจายตัวหนึ่งช่วงแขนก็ประมาณหนึ่งวงแขนนะครับก็ไกลเหมือนกันนะพูดถึงการกระจายตัวค่อนข้างไกลเลยแต่ที่ให้แค่ สามจุดห้า ดาวเนี่ยเพราะว่ากลิ่นเนี่ยเขาจะคมชัดอยู่แค่ หนึ่งถึงสอง ชั่วโมงนะครับแล้วก็กระจายตัวดีๆจริงๆเนี่ยอยู่ที่ประมาณสามชั่วโมงกว่าๆเท่านั้นเองนะแล้วกลิ่นก็จะเริ่ม drop ลงไปเลยนะหลังจากชั่วโมงที่สามไปแล้วครับกลิ่นค่อนข้างจะ drop นะคือจากการกระจายตัวที่ประมาณหนึ่งวงแขนเนี่ยมันจะอยู่ที่ประมาณสักหนึ่งฝ่ามือครับคือประมาณสักฟุตถึงครึ่งฟุตประมาณนี้ครับคือกลิ่นก็จะค่อนข้างเบาลงไปมากนะแล้วก็ความคงทนเนี่ย อยู่ที่ประมาณ ห้าถึงหก ชั่วโมงนะครับซึ่งตรงนี้เนี่ยให้สี่ดาวเนื่องจากว่าระยะใช้งานจริงๆเนี่ยอยู่ที่ประมาณ ห้าถึงหก ชั่วโมงกลิ่นในช่วงท้ายๆเนี่ยจะเป็นกลิ่นค่อนข้างแห้งๆฝุ่นๆนิดนึงนะครับมีความออกใบไม้ต้นไม้นิดนึงนะแล้วก็มีความแบบว่า เป็นกลิ่นเหมือนไม้แห้งๆอะครับ คือมันก็จะค่อนข้างแบบ เอ่อ เป็นกลิ่นที่ค่อนข้างดมต้องใช้ความพยายามนิดนึงนะ แต่กลิ่นที่ค่อนข้างชัดเลยที่อยู่บนผิวก็คือหนังเนาะ หนังเนี่ยเป็นโน้ตที่อยู่แล้วไม่หายไปไหนนะครับ แล้วก็จะมีความเป็นกลิ่นที่เป็นแบบ เอ่อ ออกแนวเบนโซอินนะ คือมันจะกำยานนิดๆนะครับ แล้วก็ทองคาบีน ซึ่งจะค่อนข้างอยู่ติดผิวนานเหมือนกันครับ แต่ว่าทองคาบีนในช่วงประมาณชั่วโมงที่ห้าที่หกเนี่ย ค่อนข้างจะเบาลงแล้ว กลิ่นนะครับทิ้งติดผิวอยู่นานตลอดวันเลยนะครับ แต่ว่าเป็นกลิ่นที่แห้งแล้วก็ไม่ค่อยจะแบบว่า เอ่อ ส่งกลิ่นสักเท่าไหร่เนาะ ก็ถ้าจะให้ส่งกลิ่นจริงๆเนี่ยก็ประมาณชั่วโมงที่ เจ็ดแปด นะครับ ประมาณเนี้ย หกเจ็ดแปด เนี่ย ก็จะเป็นชั่วโมงที่ค่อนข้างจะมีกลิ่นอยู่บนผิวบางๆนะครับ แล้วก็จะแห้งแบบเหมือนเป็นไม้แห้งๆไปเลยนะ แต่ว่าข้อดีของตัวนี้เนี่ยจะบอกว่าเวลาที่เหงื่อออกนะครับ หรือว่าเวลาที่เกิดชื้นขึ้นมาหรือร้อนเนี่ย กลิ่นของเขาจะส่งออกมาอีกครั้งหนึ่งนะ คือค่อนข้างจะเป็นอะไรที่มีเอฟเฟกต์ต่อความชื้นพอสมควรนะครับ ก็คือว่าเราอาบน้ำอีกรอบหนึ่งตอนเย็นเนี่ยเราจะได้กลิ่นเขาอีกรอบหนึ่งนะ ก็เป็นอะไรที่น่าประทับใจตรงนี้อยู่นะครับ Long lasting นะครับ จึงให้แค่สี่คะแนนครับ เนื่องจากว่ากลิ่นเนี่ย ถ้ามันติดผิวไปนานยังไงก็ตามนะ แต่ถ้าเกิดมันส่งกลิ่นได้แบบไม่เยอะเนี่ย มันก็เหมือนกับไม่ได้ใช้ประโยชน์อะไรนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยโอกาสการใช้งานหรือว่าในเรื่องของระยะเวลาในการใช้งานที่เหมาะสมจะอยู่ที่ประมาณ ห้าถึงหก ชั่วโมงนะ ก็ประมาณว่าไปทำงานเช้าจนเย็นอย่างเงี้ยก็พอได้นะครับ แต่ถ้าเกิดว่าตอนกลางคืนเนี่ยอยากจะต่อนะครับที่ไหนและอยากใช้กลิ่นนี้เนี่ยแนะนำว่าให้พกเป็นขวดเล็กๆไปเติมได้นะ เออแล้วก็อย่าฉีดเยอะนะครับในช่วงตอนเติม เพราะว่าถ้าเกิดตอนเติมฉีดเยอะเนี่ยพอเราไปแดนซ์อยู่ในผับเนี่ยรับรองว่าไอ้กลิ่นที่มันแห้งๆอยู่ในผิวเนี่ยมันจะยิ่งเสริมออกมาหวานมากๆนะ ตรงนี้เนี่ยจะกลายเป็นปีศาจอย่างสมบูรณ์แบบเลยจริงๆนะครับ ก็เป็นอะไรที่ต้องระวังนิดนึงครับในกลิ่นแบบนี้นะ ถือเป็นกลิ่นที่ดีครับ ชอบผมชอบมากๆ แล้วก็เอ่อเป็นกลิ่นที่ควรจะเก็บนะครับ ถ้าเกิดว่าใครเนี่ยมีโอกาสได้เก็บกลิ่นนี้นะครับ หรือชอบนะ ทดลองได้เนี่ย หาที่ลองที่ไหนก็ได้นะ คือผมก็ไม่แน่ใจนะว่าตอนนี้มีที่ลองที่ไหนนะ แต่ว่าก่อนโควิดเนี่ย ในพารากอนยังมีขนาด ห้าสิบมิลลิลิตร แล้วมีตัวทดลองอยู่นะ ก็ลองไปเดินหาดูนะครับ อาจจะมีอยู่ก็ได้นะครับ ตัวนี้นะ แล้วถ้าเกิดเก็บได้เนี่ยก็เก็บเลยนะครับ ถ้าเกิดว่าชอบก็เก็บได้เลยนะ ตัวนี้เป็นกลิ่นที่น่าสนใจมากๆนะครับ แล้วก็ไม่แน่ใจด้วยว่าเขาจะออกมาวางจำหน่ายอีกรอบไหมนะ ราคา หนึ่งร้อยมิลลิลิตร นะครับ ตอนเปิดตัวอยู่ที่ สี่พันหกร้อย นะครับ ประมาณนี้นะ แล้วก็ราคาตอนนี้เนี่ยสามารถหาซื้อได้นะครับ ในประมาณสัก หนึ่งพันแปดร้อย บาทขึ้นไปถึง สามพัน บาทนะ ตามเว็บไซต์ออนไลน์นะครับ ก็ลองดูนะครับ ตัวนี้น่าจะพอหาได้อยู่นะครับ แต่ว่าอาจจะหายากแหละ ก็หายากมากๆเลยนะครับ ตรงนี้ถือว่าเป็น rare item เลยทีเดียวนะ สำหรับ CH Men Prive จาก Carolina Herrera ครับ เป็นอย่างไรกันบ้างครับสำหรับ CH Men Prive ที่นำมาฝากกันในวันนี้ครับ ใครเคยใช้นะครับ หรือว่าใช้อยู่นะ หรือมีไว้ครอบครองนะครับ คิดอย่างไรนะครับ ใช้กันไปตอนไหนบ้างนะ อันนี้เนี่ยก็สามารถแชร์กันไว้ได้ใต้คลิปนี้นะครับ แล้วถ้าชอบคลิปนี้นะครับ ฝากกดไลค์ กดแชร์ให้เพื่อนๆมาดูด้วยกันเยอะๆนะครับ แล้วก็ใครที่ยังไม่เคย Subscribe ช่องนี้นะครับ รบกวน Subscribe ไว้ด้วยนะครับ จะได้ไม่พลาดคลิปจากทางช่องครับ สามารถไปติดตามอ่านได้ใน InScents Blog นะครับ ถ้าเกิดว่าต้องการแบบอ่านเป็นลายลักษณ์อักษรอะไรแบบนี้นะครับ ที่แบบว่าอยู่ตามบล็อก หรือว่าใครที่ขายน้ำหอมนะครับ แล้วแบบว่ามีเพจแต่ไม่มีเนื้อหาเนี่ย สามารถหยิบเนื้อหาในบล็อกนะครับ ไปกดไปลิงก์เอาไว้ได้นะครับ เพื่อให้แบบว่าเอ่อเป็นการรีวิวอีกทางหนึ่งก็ได้นะครับ อันนี้ไม่ติดลิขสิทธิ์อะไรนะ แต่ขออย่างเดียวคืออย่าก๊อปทั้งข้อความไปเพจนะครับ ช่วยอ้างอิงนิดหนึ่งด้วยนะครับ ก็อันนี้ก็จะเป็นพระคุณอย่างมากครับสำหรับวันนี้นะครับต้องขอตัวไปก่อนครับ แล้วเจอกัน บาย
Someone's gonna love me right.